วัดนักบุญยอแซฟ อยุธยา จุดแรกเริ่มแห่งการเผยแพร่ความเชื่อของชาวคริสต์นิกายโรมันคาทอลิกในประเทศไทย และณที่แห่งนี้เองก็ได้ก่อเกิดรักกางเขนแห่งประเทศไทย โดยพระสังฆราชลัมแบร์เดอรามอตโอกาสครบ 350 ปีแห่งการก่อตั้งคณะรักกางเขน รวมถึงการที่จะมีนวกะเนรีเข้ารับการปฏิญาณตนครั้งแรกของคณะรักกางเขนแห่งจันทบุรี พระสังฆราชซิมิโอสิริพงษ์จรัสศรีจึงอยากให้นวกะเนรีได้มาสัมผัสเรื่องราวประวัติของคณะ และของคาทอลิกในประเทศไทย
คือจุดประสงค์ที่มาวันนี้นะก็เนื่องจากว่าปีนี้เป็นการฉลอง 350 ปีของการก่อตั้งคณะรักกางเขนที่อยุธยา โดยพระคุณเจ้าลังแบร์เดรามอตแล้วที่นี่เป็นที่เกิดของคณะ พระคุณเจ้าลังแบร์ศพของท่านก็อยู่ที่นี่นะ เราจึงเห็นว่ามันมีความสำคัญแล้วก็ที่สำคัญก็คือ จะมีนอวิสปี2 3 คนของคณะรักกางเขนจันทบุรี ได้ปฏิญาณตน ครั้งแรก ก็อยากให้เขาได้มาสัมผัสมา เรียนรู้มา มีประสบการณ์จริงกับที่ถิ่นกำเนิดกับพ่อของเราที่นี่ ก็เลยเป็นเหตุผล แต่จริงๆแล้วก็มีเหตุผลอีกหลายอย่างที่ อยากจะให้มาว่าสถานที่แห่งนี้อยุธยาเนี่ยมันเป็นเหมือนที่ที่ ยิ่งใหญ่สำหรับพระอาณาจักรไทยนะนอกจากที่นี่แล้วนอกจากท่านลังแบแล้วยังมีท่านลาโนซึ่งเป็นประมุของค์แรก ของ พระศาสนจักรสยามในสมัยนั้นท่านลาโนกับท่าน ลังแบเนี่ยก็อยู่เคียงคู่กันมานานเหมือนกับว่า ท่านลังแบเป็นอาจารย์แล้วก็ท่านลาโนนี่ก็เป็นเหมือนผู้ ติดตามมาที่หลังรับรู้เรียนรู้แล้วก็ช่วยเหลือ ตลอดมาพึ่งพากันอย่างมากทีเดียว ก็นี่ก็เป็นเหตุผลนะสำหรับการมาที่นี่แล้วก็อยากให้ทุกคนได้สัมผัสแล้วพอดีประจวบเหมาะกับว่าทางผู้ใหญ่ของคณะแต่ละคณะในประเทศไทยเนี่ย เขาก็เลยอยากจะมา ร่วมตัวกันเพื่อที่จะได้พูดคุยกัน แล้วก็จัดกิจกรรมฉลองและจะทำยังไงกับพื้นที่แห่งนี้ที่จะได้เป็นอนุสรณ์ของคณะรักกางเขนต่อด้วยนะ
สำหรับวัดนบุญยอแซฟอยุธยานี้นะครับถือว่าเป็นวัดที่เก่าแก่ที่สุดนะที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ อายุประมาณ300กว่าปีแล้ว แล้วก็เป็นหลังที่4หลังแรกเนี่ย สมัยสมเด็จพระนารายณ์พระราชทานที่ดินและสร้างวัดนะใช้อยู่ประมาณไม่นานนะครับถือว่าเป็นวัดชั่วคราวและหลังที่สองเนี่ยสร้างสมัยปลายสมเด็จพระนารายณ์และต้นสมัยพระเพทราชาเป็นวัดใหญ่มากใหญ่กว่าหลังปัจจุบันนี้นะครับแต่ก็ ถูกพม่าเผาไปนะฮะ ใช้อยู่นานนะครับและหลังจากนั้นเมื่อพม่าเผาไปที่ดินตรงนี้ก็ทิ้งร้างว่างเปล่าไปถึงประมาณ รัชกาลที่3นะครับ พระคุณเจ้าปัลเลกัวเนี่ยกลับมาเป็นมิชชันนารีชาวฝรั่งเศสกลับมาและรื้อฟื้นตรงนี้สร้างเป็นวัดชั่วคราวขึ้นมานะฮะเป็นหลังที่3และหลังที่4ก็เป็นพระคุณเจ้าหลุยเวสร้างแบบถาวรปัจจุบันนี้ และสถาปนิกที่ออกแบบเนี่ยก็จะเป็นคนเดียวกันกับที่สร้างพระราชวังบางปะอินชื่อยอกิมครัสซี่เป็นชาวอิตาเลียนนะครับเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้วัดก็ดูสวยเนื่องจากมีการบูรณะ ช่วงปี 2000 นะครับได้บูรณะได้ทำให้ดูเหมือนเดิมมากที่สุดนะครับ ทีนี้วัดนี้มีบุคคลที่ ถือว่าเป็นหัวใจหรือเป็นแก่นของไม่ใช่เฉพาะวัดอย่างเดียวพระศาสนาจักรในประเทศไทย ก็คือพระคุณเจ้าลังแบร์เดลามอสซึ่งเป็นมิชชันนารีชาวฝรั่งเศสเป็นคนแรกที่มาในกลุ่มของท่าน3คนไม่มีใครตายเลยนะมารอดมา3คน แล้วก็ ท่านเองไม่ได้รับแต่งตั้งให้มาอยู่ที่นี่แต่ต้องไปอยู่ที่โคชินจีนเวียดนาม แต่เนื่องจากสถานการณ์ไม่สะดวกที่จะไปนู่นท่านก็เลยอยู่ที่นี่เพราะที่นี่ก็มีคนเวียดนามอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นท่านลังแบร์เดลามอสต้องถือว่าเป็นบุคคลที่ วางรากฐาน ให้กับกลุ่มคริสตชนที่นี่เป็นคนแรกส่วนพระคุณเจ้า อีกท่านหนึ่งก็คือพระคุณเจ้าหลุยลาโนเนี่ยเป็นพระสังฆราชองค์แรกของอยุธยาท่านมาเป็นกลุ่มที่3นะแต่ว่ามาในฐานะพระสงฆ์และมาแล้วเนี่ยเห็นว่าที่อยุธยานี่โอ้มีงานเยอะมีเป็นเมืองใหญ่ พระคุณเจ้าลังแบ พระคุณเจ้าอีกท่านหนึ่งก็เลย ขอให้ กลับไปที่ฝรั่งเศสและที่โรมขอให้พระสันตะปาปาแต่งตั้งพระสังฆราชที่นี่ ที่สุดพระสันตะปาปาจึงแต่งตั้งท่านลาโน ให้เป็นพระสังฆราชที่อยุธยาเพราะฉะนั้นต้องถือว่า ท่านทั้งสองเนี่ยเป็น ผู้ที่หว่านนะ เมล็ดพืชแห่งความเชื่อให้กับคริสตชนมาจนถึงปัจจุบันนี้ ที่นี่เองเนี่ยเป็น ฝรั่งเศสแต่ก่อนฝรั่งเศสมาเนี่ยคริสตศาสนาเข้ามาแล้วอยู่ที่หมู่บ้านโปรตุเกสเกือบ100 ปีแต่ว่าพอพม่าเผาแล้วเขาก็ไม่ได้กลับมาหรือฟื้นอะไรอีกก็เลยกลายเป็นเหมือนกับ ตายไปแต่ว่าเขามาก่อนแล้วก็เกือบ100 ปีนี้ต้องถือว่ามีเรื่องราวอะไรต่างๆเยอะแต่ว่าคนไทยเราไม่ค่อยคุ้นและก็ไม่มีชาวโปรตุเกสมาจนปัจจุบันแต่ว่า โปรตุเกสนี่ก็มีหลายคณะเช่นคณะโดมินิกันฟรานซิสกันเยซูอิตนะซึ่งเขาก็ทำงานในต่างประเทศอยู่นะครับ
วันที่ 7 กันยายน 2022 จะเป็นวันครบรอบ 350 ปี การก่อตั้ง คณะรักกางเขนแห่งสยาม ซึ่ง สมาชิกรุ่นแรกมีอยู่ 5 คน ซึ่งเป็นชาวโคชินจีน พูดง่ายๆว่าเป็นชาวเวียดนามทั้ง 5 คน เนื่องจาก ในขณะนั้นยังไม่มี ชาวไทยที่จะได้รับศีลล้างบาปเป็นคาทอลิกเลย แล้วก็จากภคินี 5 คนนี้ก็ได้ขยายออกมา เป็นจำนวนถึง 40-50 คน ซึ่งก็ไม่มากนักในช่วงเวลา100 ปีก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตก แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่น่าเชื่อที่วันนี้เราได้มาเยี่ยมเยียนบ้านเกิดของเรา บ้านแรก ที่พระสังฆราชลำแบได้ให้กำเนิดพวกเรา คือวันนี้วันที่ 7 เมษายน เป็นวันที่กรุงศรีอยุธยาแตก และพวกเรารักกางเขนที่ก่อตั้งขึ้นโดยพระสังฆราชปีแอร์ลัมแบร์เดลามอสเนี่ยก็ได้อพยพไปกับกองทัพของพระเจ้าตาก และโดยที่ไม่รู้ว่าไปไหน แต่ในที่สุดก็ไปที่จันทบุรี และพวกเรารักกางเขนจากอยุธยาก็ได้ไปปรากฏตัวขึ้นที่จันทบุรีกลายเป็นคณะรักกางเขนแห่งจันทบุรี
นวากาศเนรีมารีอาอินทภาผ่องศรีนะคะ เป็นสัตบุรุษวัดอัครเทวดามีคาแอลปราจีนบุรีค่ะ ตอนนี้อยู่ในช่วงโนวิสปี 2ค่ะ
นวกะเนรีอันนาสิรินทิพย์จองหว่าค่ะ สัตบุรุษวัดพระเยซูชุมพาบาลแม่แตงเชียงใหม่ค่ะ ปัจจุบันอยู่นวกะเนรีปี2ค่ะ
ค่ะนวากาเนรีชวันรัตน์เสรีรุ่งเรืองชัยค่ะสตบุรุษวัดนบุญอันนาแม่ตุมอำเภอแม่แจ่มค่ะจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ปัจจุบันเป็นนวากาเนรีปี2ค่ะ
ปฏิญาณตนครั้งแรกก็คือการเข้าเป็นสมาชิกอย่างสมบูรณ์ของคณะรักกางเขนแห่งจันทบุรีค่ะ ก็รู้สึกอบอุ่นใจค่ะ เหมือนได้กลับมาในที่ที่ผู้ตั้งคณะเคยตั้งไว้ที่นี่ค่ะ รู้สึกมีความสุขแล้วก็ เหมือนได้ฟื้นความเป็นตัวของตัวเอง รากฐานของตัวเองค่ะ
ก็อยากขอบคุณพระคุณเจ้าค่ะ ที่ได้จัดให้พวกเราได้มีโอกาสได้มาที่นี่ค่ะ ก็รู้สึกอบอุ่นใจค่ะ
รู้สึกมีความสุขค่ะที่ได้กลับมาแล้วก็รู้สึกขอบคุณผู้ใหญ่ขอบคุณพระคุณเจ้าค่ะที่ได้ให้โอกาสแล้วก็ได้ ได้มาเจอกับสถานที่ที่แบบ เป็นผู้ตั้งคณะที่ได้ให้มาอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่ามันรู้สึกมีความหมายสำหรับตัวเองนะคะก็รู้สึกขอบคุณ
ก็พวกเราก็จะปฏิญาณตนครั้งแรกค่ะวันที่ 22 เมษายนนะคะก็ขอคำภาวนาจากทุกๆท่านด้วยค่ะ
การมาวัด นักบุญยอแซฟอยุธยาทุกๆครั้งสำหรับซิสเตอร์ เป็นความรู้สึกที่เปี่ยมด้วยความกตัญญู และก็รู้สึกใกล้ชิด และรักพระคุณเจ้าลัมแบร์มากขึ้น อาจจะมีพระสังฆราชพระสงฆ์ธรรมทูตมากมายแต่ในฐานะที่ซิสเตอร์เป็นคณะรักกางเขน ซิสเตอร์ได้มีความสัมพันธ์และภูมิใจในพ่อของซิสเตอร์ก็คือพระคุณเจ้าลัมแบร์เดลามอต ซึ่งท่านมีเป็นบุคคลในประวัติศาสตร์ที่อยู่ที่นี่ ที่ทำให้เกิดชุมชนคริสตชน แล้วก็เติบโตและเฉพาะอย่างยิ่งการเติบโตนี้เกี่ยวข้องกับคณะรักกางเขนแห่งจันทบุรีเพราะท่านได้เป็นผู้ก่อตั้งสถาบันรักกางเขนเพราะฉะนั้นทุกๆครั้งซิสเตอร์รู้สึกว่าได้สัมผัส กับจิตวิญญาณชีวิตจิต และที่สำคัญการอุทิศตัวการมอบชีวิตของตนเองแด่พระเป็นเจ้าอย่างสิ้นเชิงของพระคุณเจ้าลัมแบร์ ทุกๆครั้งที่มาและคุกเข่าต่อหน้าร่างของท่านซิสเตอร์จะสวดเสมอขอให้ซิสเตอร์ได้เป็นลูกของพระคุณเจ้าที่ซื่อสัตย์ รับใช้และอุทิศตัว เหมือนอย่างท่านที่ท่านได้ทำ ชีวิตของการ มา เป็นมิชชันนารีเมืองไทยของท่าน ยากลำบากเจออุปสรรคและกางเขน แล้วท่านมีความกระตือรือร้น ในการที่จะประกาศข่าวดีมากจริงๆซึ่งทำให้โดยส่วนตัวรู้สึกว่าเราต้องเดินตามแบบอย่างของท่านน้อมรับกางเขนในชีวิตประจำวันกางเขนที่เกิดจากการปฏิบัติภารกิจพันธกิจแห่งการประกาศข่าวดีข่าวสารแห่งความรอดซิสเตอร์รู้สึกอย่างนั้นนะคะแล้วก็อยากให้ทุกคนได้มาสัมผัสของจิตวิญญาณของบรรพชนของเราที่อยู่ที่นี่เพื่อทำให้เราเติบโต แล้วก็ พร้อมที่จะสืบสาน คำสอน พันธกิจของพระเป็นเจ้าต่อไป
วันนี้พวกเรามาที่วัดนบุญยอแซฟนะคะอยุธยาเพื่อจะมารวมพลังกันนะคะในส่วนของ วางแผนการดำเนินการในเรื่องของอนาคตในการเป็นสหพันธ์ของพวกเรานะคะซึ่งความจริงแล้วก็มีคณะต่างๆที่ประกอบด้วยในประเทศไทยก็มีอยู่หลายคณะด้วยกันนะคะคณะรักกางเขนแห่งจันทบุรีรักกางเขนแห่งท่าแร่สกลนครรักกางเขนแห่งอุบลราชธานีนะคะแล้วก็คณะพฤไทยของเตยที่เรามีรากฐานเดียวกันอันนี้นะคะ จริงๆแล้วคณะรักกางเขนแห่งจันทบุรีนี้ก็ทำงานในสังฆมณฑล หลายแห่งเหมือนกันนะคะมีสมาชิกไปช่วยงานบางส่วนเช่นสังฆมณฑลเชียงรายนะคะแล้วก็สังฆมณฑลนครราชสีมาสังฆมณฑลสุราษฎร์ธานีนะคะสังฆมณฑลกรุงเทพนะคะแล้วก็ ที่หนักมากก็คือสังฆมณฑลจันทบุรีที่เป็นหลักนะคะ ปัจจุบันสมาชิกของเราก็มี ผู้ที่อาวุโสมากขึ้นนะคะแต่ว่าเราก็พยายามที่จะรักษาจิตอารมณ์พันธกิจของคณะของเราอยู่นะคะ โอกาสที่เรามารวมกันนะคะในทุกคณะของเราเราก็มีการร่วมบูชามิสซาด้วยกันนะคะแล้วก็สิ่งนี้เป็นสิ่งที่เรามาขอพรจากพระเพื่อว่าเราจะได้พบพี่น้องขอบคุณที่พระให้เรามาพบพี่น้องของเราในคณะต่างๆเราก็จะได้วางแผนร่วมกันบ่ายนี้เรามีการประชุมด้วยกันนะคะเพื่อจะได้ วางแผนรายละเอียดต่างๆในการฉลอง350ปีคณะของเราค่ะ ค่ะจริงๆแล้วก็มีการประชุมกันมาเป็นระยะระยะค่ะแต่ว่ามันเกิดติดจากโควิดนะทำให้เราต้องชะงักลงแต่ว่าการวางแผนของเรานั้นเป็นการฉลอง ในปีหน้านะคะที่เราเลื่อนไปนะคะจริงๆแล้วก็เป็นจังหวะที่ช่วงต่อนะรอยต่อเพราะนั้นการวางแผนการดำเนินการก็แต่ละคณะก็มีการฉลองภายในอยู่แล้วแต่จะฉลองรวมกันก็เป็นปีหน้านะคะ
ซิสเตอร์ดรธีสุวรรณีพันวิไลเป็นหนึ่งในคณะที่ปรึกษาของรักกางเขนแห่งอุบลรับผิดชอบฝ่ายงานอภิบาลและประกาศข่าวดีของคณะ วันนี้มาในนามของคุณแม่เยาวนาวนิดาถาวรและในนามของหมู่คณะ มาร่วมประชุมเกี่ยวกับการดำเนินงานของสหพันธ์นะคะ อยากแนะนำคณะของพวกเรา นะคะคณะของพวกเราก็เป็นรักกางเขนแห่งอุบลนะคะ ตอนนี้มีสมาชิกอยู่ 113 รูป นะคะแล้วก็มีนวกเนรีปี 1 2 รูป ปี 2 2 รูป แล้วก็มีเตรียมโปสตุรันอยู่ 4 คนนะคะขณะนี้คณะของเราก็ทำงานอยู่ในเขตสังฆมณฑลอุบลราชธานีและสังฆมณฑลนครราชสีมา ค่ะก็มีโรงเรียนของคณะอยู่ 5 โรงเรียน นอกนั้นก็เป็นโรงเรียนของสังฆมณฑล งานที่หลักๆก็จะเป็นงานช่วยสังฆมณฑลซะมากกว่าเพราะว่าเราเป็นคณะรักกางเขนเป็นคณะที่เกิดในอุบลนะคะในเขตสังฆมณฑลอุบลฉะนั้นเราก็จะอยู่ร่วมเคียงบ่าเคียงไหล่กับ สังฆมณฑล เป็นส่วนใหญ่ ค่ะที่มาวันนี้นะที่นี่ก็เคยมาบ่อยนะคะ และมาวันนี้ก็มีความรู้สึก สำนึกในพระคุณของพระคุณเจ้าของบรรดามิชชันนารีที่ได้มาเผยแพร่ศาสนาให้กับพวกเรา มีความรู้สึกว่าเป็นบุญคุณอย่างยิ่งที่ท่านได้มอบความเชื่อนำความเชื่อมามอบให้กับพวกเรา อย่างที่พระคุณเจ้าบอกนะบิดาแห่งความเชื่อของประเทศไทย อันนี้รู้สึกว่าประทับใจคำนี้มากในวันนี้นะคะถ้าไม่มีท่านเหล่านั้นนะคะเราก็คงจะไม่มีวันนี้รักกางเขนก็คงจะไม่เกิดขึ้นและเราก็ยังไม่ทราบและอีกอย่างซิสเตอร์เองคณะของพวกเราเองก็มีโอกาสได้ทำงานนะคะมีความสัมพันธ์ อย่างใกล้ชิดกับบรรดามิชชันนารีที่มาจากฝรั่งเศส ซึ่งตอนนี้ก็ยังมีจำนวนน้อยมากนะคะฉะนั้นพวกเราจะได้จิตรมแห่งการแพร่ธรรมจากบรรดา พระคุณเจ้าและก็พระสงฆ์จากมิสซังต่างประเทศ มากๆก็ว่าได้นะคะซึ่งรุ่นของซิสเตอร์นี่ก็ยังถือว่าเป็นรุ่นที่ได้ใกล้ชิดกับบรรดาพระสงฆ์มิสซังต่างประเทศอย่างมากมาวันนี้ก็มาขอบคุณพระเจ้าโมทนาคุณพระองค์ที่บรรดาท่านเหล่านั้นได้มอบความเชื่อให้กับเราก็หวังว่าท่านเหล่านั้นนะคะที่ได้ผ่าน ไปก่อนเราแล้วเนี่ยจะภาวนาให้กับลูกๆของท่านที่ยังอยู่บนโลกนี้นะเป็นต้นในโอกาสที่เรามาฉลองเตรียมการฉลอง350ปีของคณะที่เกิดขึ้นในเมืองไทยของเราค่ะ